สวัสดีค่ะ เรามาฟังเรื่องลูกปลาหายไปกันนะคะ ถ้าอยากฟังแล้วไปฟังกันเลยติ๊ดแม่ปลาถ้ามีภัย แม่ปลาจะให้ลูกๆไปหลบอยู่ในปากเสมอ วันหนึ่ง พายุมา แม่ปลาจึงให้ลูกปลาไปหลบอยู่ในปาก พอพายุจางลงลูกปลาแม่ปลาก็ปล่อยปลาแล้วนับว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9ทำไมรับถึง9ล่ะ หรือว่าลูกตัวเล็กสุด หนีไปกับพายุ แม่ปลาพูด แล้ว พอไปตามหาเธอ พอเจอปลาหมอที่กำลังรักษาอยู่ เจ้ากินไปหรือเปล่าจ๊ะ ไม่จ้ะ ข้าไม่เห็นเลย แล้วพอมีปลาตัวหนึ่งว่ายมา พอปลามา แม่ปลาก็นับใหม่ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำไมได้10อ่ะ ลูกตัวเล็กมาแล้วเหรอจ๊ะ หนูไปหลบอยู่ในปากแม่หนูแอบนอนหลับค่ะ ลูกปลาตัวเล็กบอก <laughs> เพื่อนๆมันหัวเราะ